Yuki-Onna พันธนาการแห่งคำสัญญา ผู้มาเยือนพร้อมกับความตายอันหนาวเหน็บ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marchiena ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับผีสาวแสนสวยในตำนานของญี่ปุ่นกันนะคะ Yuki-Onna หรือว่าปีศาจเจ้าหญิงหิมะ หรือผีสาวหิมะค่ะ เป็นผีสาวในตำนานของญี่ปุ่นที่มีลักษณะเป็นหญิงงามที่มีผิวขาวราวกับหิมะ มีผมยาวสีดำและสวมใส่ชุดกิโมโนสีขาวบริสุทธิ์ โดยคำว่ายูกินะคะจะแปลว่าหิมะ ส่วนอนนะแปลว่าหญิงสาวค่ะ ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าผีสาวหิมะคือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในหิมะ เธอมักจัดการเหยื่อด้วยการแช่แข็ง ส่วนใหญ่เธอมักปรากฏตัวในพื้นที่ที่มีความหนาวเหน็บและมีหิมะตกค่ะ สิ่งที่ช่วยยืนยันว่าเป็นเจ้าหญิงหิมะนะคะ คือเมื่อเธอเดินผ่านหิมะที่กองหนาจะไม่พบรอยเท้าหลงเหลือเอาไว้ให้เห็นเลยค่ะ เธอใช้เสน่ห์ที่มีล่อลวงผู้ชายให้หลงไหล จากนั้นพวกผู้ชายที่โดนเธอตกนะคะ ก็จะถูกแช่แข็งด้วยการสัมผัสตัวนาง หรือถูกพ่นลมหายใจใส่ แต่ในบางครั้งเธอก็จะออกมาในลักษณะของหญิงสาวที่กำลังอุ้มลูกอยู่ หากเหยื่อรับเด็กไปอุ้ม ก็จะถูกแช่แข็งจนตายค่ะ เรื่องราวของ Yuki-Onna นะคะ ส่วนใหญ่มีต้นกำเนิดจากหิมะที่ตกในจังหวัดทางตอนเหนือ ทางภูมิภาคโทโฮคุของประเทศญี่ปุ่นค่ะ เช่น อาโอโมริ และอาคิตะค่ะ แต่ในบางตำนานเชื่อว่า Yuki-Onna เป็นหญิงสาวสวยที่ถูกสังหาร แล้วทิ้งศพเอาไว้ท่ามกลางหิมะ ทำให้ผีญี่ปุ่นตนนี้ตะเวนออกไปทำแบบเดียวกันกับคนอื่นๆ เพื่อเป็นการล้างแค้นค่ะ แต่ตำนานที่ถูกกล่าวขานกันอย่างกว้างขวางที่สุดก็คือ ที่จังหวัดมุซาชิ มีคนตัดไม้สองคนชื่อว่าโมซากุและมิโนคิชิ โมซากุเป็นชายชราค่ะ ส่วนมิโนคิชิเป็นเด็กหนุ่มอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ในคืนหนึ่งนะคะที่มีอากาศหนาวจัดและหิมะตกหนัก ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะกลับจากการไปตัดไม้ ได้เกิดพายุหิมะขึ้น จึงทำให้ทั้งคู่ต้องหนีพายุจนไปเจอกับกระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งตัดสินใจนอนค้างที่นั่นกันค่ะ ชายชราหลับแทบจะในทันทีด้วยอาการอ่อนเพลียตามวัย แต่เด็กหนุ่มข่มตานอนหลับไม่ลง แต่ถึงจะอย่างนั้น เขาก็กั้นใจหลับลงได้สำเร็จ จนกระทั่ง เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกที่กำลังโดนเกล็ดหิมะปลิวใส่หน้า ทั้งๆที่ประตูกระท่อมปิดสนิท ชายหนุ่มจึงตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือผู้หญิงที่มีผิวขาวซีด หน้าตาสะสวย กำลังเป่าลมหายใจใส่ชายชรา และในทันใดนั้นเอง เธอก็หันมามองเขาราวกับรู้ว่ามิโนคิชิกำลังมองอยู่ และเธอก็โน้มตัวลงเหนือมิโนคิชิ เธอก้มลงต่ำลงเรื่อยๆ ฉันตั้งใจจะทำอย่างนั้นกับเธอ แบบเดียวกับที่ทำกับผู้ชายทุกคน เธอพูดกับมิโนคิชิ ใบหน้าอันซีดขาวและแววตาที่เรียบเฉย มันทำให้เขากลัวเธอสุดหัวใจ แต่ก็นะ ฉันเกิดสงสารเธอขึ้นมา เพราะเธอน่ะยังเด็กเกินไป และเธอน่ะช่างงดงามเหลือเกิน โอ้ยสเปคเลยอะ ฉันจะยังไม่ทำร้ายเธอตอนนี้ แต่จงจำเอาไว้ หากเธอเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ไม่ว่าจะใครทั้งนั้น ทุกคนรู้ ฉันย่อมรู้ และถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร แต่ฉันจะหาเธอให้เจอ และฆ่าเธอซะ เอิมอันนี้ล้อเล่นนะคะ ยูกิโอนะเขาไม่ได้เป็นคนพูด เอาเป็นว่ายูกิโอนะบอกว่า ถ้ามิโนคิชิเล่าเรื่องของเธอให้คนอื่นฟัง เธอก็จะตามไปฆ่าเขาในทันที มิโนคิชิรับปากและให้สัญญาว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้แก่ใครฟังทั้งนั้น สิ้นคำเอ่ย ผีสาวหิมะก็หายไป มิโนคิชิพยายามคิดว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝัน จนเมื่อเขาตัดสินใจปลุกโมซากุ ก็ทำให้รู้ว่ามันเป็นความจริง เพราะมิโนคิชิจับใบหน้าของโมซากุ ก็พบว่ามันเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง และได้พบว่าโมซากุตายแล้ว หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ไม่เคยเล่าเรื่องดังกล่าวให้ใครได้ฟังเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เคยลืมเลือนไปจากใจของมิโนคิชิเลยแม้แต่น้อย เย็นวันหนึ่ง ในหน้าหนาวปีต่อมา เขาได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโอยุกิ เธอมีหน้าตาที่สะสวยจนทำให้เขารู้สึกหลงรัก ราวกับถูกต้องมนต์ตั้งแต่แรกพบ เขาและเธอก็ได้พูดคุยทักทายทำความรู้จักกัน เมื่อคบหากันได้สักพัก เขาจึงตัดสินใจแต่งงานกับเธอ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ยูกิทำหน้าที่เป็นคนรักที่ดี และลูกสะใภ้ที่น่ารัก มายาวนานกว่าห้าปี ถึงขนาดที่ว่าในวาระสุดท้ายของผู้ที่เป็นแม่สามี ยังต้องเอ่ยยกย่องเธอเลย โดยทั้งคู่มีลูกด้วยกันถึงสิบคน ทั้งชายและหญิงมีหน้าตาสวยและหล่อกันทุกคน ชาวบ้านแถวนั้นเรียกยูกิว่าหญิงมหัศจรรย์ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะมีลูกถึงสิบคน แต่ความสวยของเธอก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย ความรัก ความอบอุ่น ความสุขที่มีให้กันและกัน ก็เดินข้ามผ่านคืนวันที่สวยงามมาเนิ่นนาน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เมื่อลูกๆเข้านอนกันหมดแล้ว ยูกินั่งเย็บผ้าอยู่ มิโนคิชิมองหน้าเธอก่อนจะพูดขึ้นมาว่า มองหน้าเจ้าและนึกถึงเหตุการณ์ประหลาดที่ข้าเคยเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ทั้งสวยและขาวเหมือนกับเจ้าเลยนะ ซึ่งเธอก็ไม่ได้ละสายตาต่อการเย็บผ้าเลยแม้แต่น้อย แต่เธอถามสามีกลับไปว่า เล่าให้ข้าฟังสิ เห็นนางที่ไหน ไม่อาจเล่าออกมาได้หรอก เพราะข้าสัญญากับหญิงคนนั้นไว้แล้วว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แม้แต่ข้าผู้ซึ่งเป็นภรรยาของท่านด้วยหรอ เธอถามกลับด้วยความน้อยใจ พร้อมกับแสดงท่าทางไม่พอใจออกมา ซึ่งนั่นทำให้เขายอมเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง หลังจากที่เธอได้ฟังทุกอย่าง เธอก็ขว้างผ้าในมือลงกับพื้น ก่อนจะลุกขึ้นแล้วพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่ชวนขนหัวลุก ฮึ นั่นมันข้า ข้าเอง และข้าบอกแล้วว่าจะฆ่าเจ้า หากเจ้าบอกเรื่องนี้กับใคร มิโนคิชิตกใจขวัญหนีดีฝ่อจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่จ้องมองยูกิด้วยความหวาดกลัว ข้าจะยังไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้หรอก แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะดูแลลูกๆของข้าเป็นอย่างดี หากเมื่อใดที่เจ้าผิดคำสัญญา ข้าจะกลับมาเอาชีวิตเจ้าไปเอง สิ้นคำพูดอันเกรี้ยวกราด เธอก็จากไปพร้อมกับพายุหิมะ และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเห็นโอยูกิอีกเลย ตัวมิโนคิชิเองก็ไม่เล่าให้ใครฟังเลยว่าเธอหายไปไหน ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Yuki-Onna แต่ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจในหลายเวอร์ชั่น เช่น ในจังหวัดนิงาตะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวสวยคนหนึ่ง มาเยี่ยมชายหนุ่มที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง และขอเป็นภรรยาของเขา แต่สิ่งที่ทำให้ชายหนุ่มประหลาดใจคือ หญิงสาวคนนี้ไม่ชอบการอาบน้ำเป็นอย่างมาก และเมื่อถูกคะยั้นคะยอให้อาบน้ำมากเข้า เมื่อเธออาบน้ำด้วยความจำยอม เธอก็ได้หายตัวไป เหลือเอาไว้เพียงแผ่นน้ำแข็งบางๆ ที่ลอยกระจัดกระจายอยู่บนผิวน้ำ หรือในจังหวัดยามากาตะ ก็มีเรื่องราวของ Yuki-Onna ที่น่าสนใจเล่าว่า หญิงสาวคนหนึ่งได้มาเยี่ยมเยือนสามีภรรยาชราคู่หนึ่ง ในคืนที่มีหิมะตกหนัก และขอเข้าไปหลบหิมะในบ้านของทั้งสอง เมื่อเวลาล่วงผ่านไปจนถึงช่วงดึก หญิงสาวได้ขอตัวเพื่อที่จะเดินทางต่อ ชายชราจับมือหญิงสาวเอาไว้ เพื่อห้ามไม่ให้ออกเดินทางไปในราตรีอันมืดมิดเพียงลำพัง เขาสังเกตเห็นว่าร่างกายของเธอสั่น และอยู่ๆร่างของเธอก็กลายเป็นพายุหิมะ พร้อมกับพุ่งผ่านปล่องไฟในบ้านออกไปอย่างรวดเร็ว อีกเรื่องราวของ Yuki-Onna ที่น่าสนใจเล่าว่า ในคืนที่มีพายุหิมะ มีคนพบผู้หญิงกำลังยืนกอดเด็กเอาไว้ในอ้อมแขน เธอขอให้คนที่เดินทางผ่านไปมาช่วยกอดให้ความอบอุ่นกับเด็ก ถ้าหากใครให้การช่วยเหลือ เด็กในอ้อมแขนก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าร่างของเด็กจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง หรือจนกว่าคนที่อุ้มเด็กจะแข็งตาย นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่า ถ้าหากใครปฏิเสธไม่ให้ความช่วยเหลือ ก็จะถูกเจ้าหญิงหิมะผลักตกลงไปในหุบเขาที่เต็มไปด้วยหิมะ ในจังหวัดอาโอโมริ มีเรื่องเล่าว่าซามูไรคนหนึ่งได้พบกับเจ้าหญิงหิมะ เธออ้อนวอนให้เขาช่วยกอดเด็กทารก แต่ซามูไรคนนั้นได้ใช้ดาบสั้นจ่อเอาไว้ใกล้กับปากของเด็ก ซึ่งเป็นการช่วยให้หลีกเลี่ยงเรื่องราวสุดลี้ลับไปได้ เมื่อเขามอบเด็กคืนให้กับเจ้าหญิงหิมะ เธอได้มอบสมบัติมากมายให้กับเขา เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยกอดเด็กเอาไว้ นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่า ถ้าหากใครสามารถทนทานกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของเด็กทารกได้ ก็จะได้รับความแข็งแกร่งของร่างกายเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของ Yuki-Onna เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถึงตำนานจะแตกต่างกันมากมายนะคะ แต่ก็มีส่วนที่เหมือนๆกันคือ Yuki-Onna เป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก และมาพร้อมกับความตายอันหนาวเหน็บ ทำให้เจ้าหญิงหิมะตนนี้จัดว่าเป็นภูตผีที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากต่อมนุษย์ ที่แม้จะมีความงดงามเพียงใด ก็ควรหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้เราเล่าเรื่องราวอะไรเป็นพิเศษ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรแนะนำเพิ่มเติม หรืออยากที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย